สวัสดีค่ะ ดิฉัน Sumarlai COB ในความสัมพันธ์ที่ไม่ว่าจะเป็นความรัก ความผูกพัน หรือแม้แต่ความเป็นเพื่อนระหว่างเพศชายกับเพศหญิง ความเข้าใจถือเป็นหัวใจสำคัญที่จะทำให้ความสัมพันธ์นั้นยืนยาว เติบโต และมีความหมายมากยิ่งขึ้น หลายครั้งผู้ชายอาจรู้สึกว่าผู้หญิงเข้าใจยากหรือพูดตรงๆก็ไม่เข้าใจอยู่ดี แต่ในความเป็นจริงแล้วผู้หญิงต้องการสิ่งที่เป็นพื้นฐานธรรมดาธรรมดา และสิ่งเหล่านั้นล้วนเกี่ยวข้องกับความรู้สึกอย่างลึกซึ้ง และในบทความนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับสี่สิ่งที่ผู้หญิงอยากให้ผู้ชายเข้าใจ ซึ่งหากคุณเรียนรู้ทำความเข้าใจ และนำไปปรับใช้ในความสัมพันธ์ของคุณ ไม่ว่าจะเป็นคู่รัก แฟน หรือภรรยา เชื่อได้ว่าจะช่วยให้คุณเข้าใจหัวใจของเธอมากขึ้น และความสัมพันธ์ของคุณจะเต็มไปด้วยความเข้าใจที่แท้จริง หนึ่ง ผู้หญิงต้องการความรู้สึกปลอดภัย เมื่อพูดถึงคำว่าปลอดภัย หลายคนอาจนึกถึงการป้องกันภัยร้ายทางกายภาพ เช่น การไม่ปล่อยให้ผู้หญิงเดินคนเดียวตอนกลางคืน หรือการปกป้องเธอในสถานการณ์อันตราย แต่ในความเป็นจริงแล้ว ความรู้สึกปลอดภัยที่ผู้หญิงต้องการนั้นลึกซึ้งกว่านั้นมากค่ะ ความปลอดภัยทางอารมณ์ ผู้หญิงอยากรู้สึกว่าเธอสามารถเป็นตัวของตัวเองได้อย่างเต็มที่ โดยไม่ต้องกลัวว่าจะถูกตัดสิน เธออยากพูดในสิ่งที่เธอคิด แสดงอารมณ์ในวันที่เธอเหนื่อย หรือแม้แต่ร้องไห้ในวันที่เธออ่อนไหว โดยไม่ต้องกลัวว่าคุณจะเบื่อหน่าย หรือหาว่าเธอดราม่า ความปลอดภัยในแง่นี้คือ คุณเข้าใจและรับฟังโดยไม่ตัดสิน คุณไม่เอาเรื่องที่เธอพูดไปใช้โจมตีเธอในภายหลัง คุณไม่ลดค่าความรู้สึกของเธอ แม้ว่าในมุมมองของคุณอาจจะมองว่ามันไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้น ความปลอดภัยในความสัมพันธ์ ผู้หญิงต้องการรู้ว่าเธอสามารถไว้ใจคุณได้ ว่าคุณจะไม่หักหลังเธอ ไม่โกหก ไม่ทำให้เธอรู้สึกว่าตัวเองเป็นแค่ทางเลือก ผู้หญิงหลายคนไม่ได้ต้องการความหรูหราฟุ่มเฟือย แต่ต้องการความมั่นใจที่ทำให้เธอสามารถฝากหัวใจไว้กับคุณได้อย่างไม่ต้องลังเล เพียงแค่คุณซื่อสัตย์สม่ำเสมอและรักษาคำพูด ก็จะเป็นจุดเริ่มต้นของความปลอดภัยในความสัมพันธ์ที่ดีแล้วล่ะค่ะ ข้อสอง ผู้หญิงอยากให้คุณยอมรับในตัวตนของเธอ ไม่มีใครชอบความรู้สึกว่าต้องเปลี่ยนตัวเองเพื่อให้ใครรัก ผู้หญิงก็เช่นกันค่ะ เธออยากให้คุณรักเธอในแบบที่เธอเป็น ไม่ใช่แบบที่คุณอยากให้เธอเป็น อย่าพยายามเปลี่ยนแปลงเธอ หลายครั้งผู้ชายอาจเผลอพูดในลักษณะเปรียบเทียบ เช่น ถ้าเธอแต่งตัวเหมือนคนนั้นก็คงจะดูดีขึ้น หรือเธอควรจะเป็นคนที่นิ่งกว่านี้นะ โดยที่ไม่รู้เลยว่าคำพูดเหล่านั้นทำให้ผู้หญิงรู้สึกว่าเธอไม่ดีพอในสายตาของคุณ และนั่นคือจุดเริ่มต้นของความห่างเหิน การยอมรับในตัวตนของเธอคือการเคารพความคิด ความรู้สึก รสนิยม และวิถีชีวิตของเธอ โดยไม่พยายามกดทับ หรือทำให้เธอรู้สึกผิดที่เธอเป็นแบบนั้น สนับสนุนความฝันและเป้าหมายของเธอ ผู้หญิงไม่ได้อยากเป็นแค่ภรรยาหรือแม่บ้านที่ดี อีกต่อไปในยุคนี้ เธอมีความฝัน มีเป้าหมาย และต้องการให้คนข้างๆเชื่อมั่นในตัวเธอ ไม่ใช่ลดค่าหรือปัดทิ้งมันว่าเป็นเรื่องไร้สาระ การยอมรับในตัวตนของเธอ คือการเปิดพื้นที่ให้เธอเติบโต โดยมีคุณอยู่เคียงข้าง ข้อสาม ผู้หญิงต้องการให้คุณฟังเธอจริงๆ หนึ่งในคำถามคลาสสิกที่หลายคู่ทะเลาะกันบ่อยคือ เธอพูดแล้วเขาไม่ฟัง หรือเขาฟังแต่ไม่เข้าใจ และนั่นก็เพราะว่าการฟังกับการได้ยินไม่เหมือนกันนะคะ การฟังที่แท้จริงคือการใส่ใจ การฟังที่ดีไม่ใช่แค่การรอฟังให้จบเพื่อจะพูดต่อ แต่เป็นการตั้งใจรับรู้ว่าคนตรงหน้ากำลังรู้สึกอะไร และต้องการสื่อสารอะไร บางครั้งผู้หญิงไม่ได้ต้องการคำตอบหรือวิธีแก้ปัญหา เธอแค่อยากระบายและอยากให้คุณอยู่ตรงนั้นรับฟังโดยไม่เร่งรีบตัดบท การแสดงออกว่าเรากำลังฟังอย่างแท้จริง เช่น มองตาพยักหน้า สะท้อนความรู้สึก หรือถามต่อในสิ่งที่เธอพูด นั่นคือการฟังที่ผู้หญิงต้องการค่ะ การฟังคือการที่คุณให้คุณค่า ผู้หญิงจะรู้สึกว่าเธอมีความหมายในชีวิตคุณ ถ้าคุณแสดงออกว่าคุณใส่ใจสิ่งที่เธอพูด แม้จะเป็นเรื่องเล็กน้อย เช่น เรื่องดอกไม้ที่เธอชอบ เพลงที่เธอฟัง หรือเรื่องในที่ทำงานของเธอ หากคุณจำรายละเอียดเหล่านั้นได้ เธอจะรู้สึกว่าเธอสำคัญในสายตาของคุณอย่างแท้จริงค่ะ และข้อสี่ ผู้หญิงอยากให้คุณเห็นความพยายามของเธอ และการเปลี่ยนแปลง ผู้หญิงหลายคนพยายามทำบางอย่างเพื่อความสัมพันธ์ โดยที่ผู้ชายอาจไม่รู้ตัว เช่น พยายามเข้าใจนิสัยของคุณ ปรับตัวกับครอบครัวของคุณ หรือแม้แต่เปลี่ยนนิสัยบางอย่างเพื่อให้คุณสบายใจ แต่สิ่งที่เธอต้องการก็คือ คุณมองเห็นสิ่งเหล่านั้น อย่ามองข้ามความตั้งใจของเธอนะคะ ผู้หญิงหลายคนไม่พูดตรงๆว่าเธอเหนื่อย เธอเสียสละ หรือเธออยากให้คุณเปลี่ยนอะไรบ้าง แต่ไม่ได้แปลว่าเธอไม่รู้สึก การที่คุณมองเห็นและยอมรับในความพยายามของเธอ เช่น ขอบคุณที่เธอทำอาหารให้ในวันนี้ หรือผมเห็นว่าคุณพยายามมากเลยนะช่วงนี้ เป็นคำง่ายๆค่ะ ที่อาจเปลี่ยนทั้งวันของเธอได้เลย การเปลี่ยนแปลงคือการแสดงออกถึงความรัก ในขณะที่ผู้หญิงพยายามปรับตัวเพื่อคุณ สิ่งที่เธอหวังคือ คุณเองก็จะพยายามปรับตัวเพื่อเธอเช่นกัน ไม่ใช่แค่การบอกว่ารัก แต่เป็นการแสดงออกว่าคุณยินดีจะปรับปรุงตัวเองเพื่อรักษาความสัมพันธ์นี้ ไม่ว่าจะเป็นการจัดสรรเวลาให้มากขึ้น การลดนิสัยที่เธอเคยบ่น หรือแม้แต่การขอโทษเมื่อคุณทำผิดนั่นเองค่ะ สรุปคือความรักไม่ใช่แค่เรื่องของหัวใจ แต่คือการเรียนรู้กันและกันในทุกๆวัน ผู้หญิงไม่ได้ซับซ้อนเท่าที่หลายคนคิดนะคะ เธอแค่ต้องการความรู้สึกปลอดภัย การยอมรับ การรับฟัง และการเห็นคุณค่าของสิ่งที่เธอทำ ถ้าคุณเข้าใจสี่สิ่งนี้และลงมือปฏิบัติจริง ความสัมพันธ์ของคุณจะไม่ใช่แค่อยู่ด้วยกัน แต่จะเป็นความสัมพันธ์ที่เติบโตไปด้วยกันค่ะ และหากบทความนี้ช่วยให้คุณมีกำลังใจและแรงบันดาลใจมากขึ้น อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เพื่อส่งต่อพลังบวกให้กับคนรอบๆตัวของคุณ และอย่าลืมกดติดตามเพื่อรับบทความดีๆ ที่จะช่วยให้คุณใช้ชีวิตอย่างมีแรงบันดาลใจต่อไป เพราะคุณมีคุณค่า และคุณจะผ่านมันไปได้เสมอ แล้วพบกันใหม่ในบทความหน้า สำหรับวันนี้ดิฉัน Sumarlai COB ไบรอัน สวัสดีค่ะ